แป๊บนึงทาแป้งให้อาจารย์ก่อน
ตาข้างเดียว
เอ้าทำไมมันดำจัง
หลับตาข้างเดียวพอ
เดี๋ยวให้อาจารย์ดูดวงให้ก่อนแป๊บนึง
นะ เชื่อเจ๊นั้นหน่อย
เจนันบอกว่าอายุ25เหรอ
เชื่อเจ๊นั้นหน่อยก็ดี
นี่ไงเชื่อพระอาจารย์ช่างเอี่ยวที่ช่างเอี่ยวพาไป
เชื่อเจ๊นั้นดีกว่าเจ๊สุนันท์อ่ะเชื่อสุนันท์ดีกว่า
อ๋อแสดงว่ามันมาคือนี่มันเสื้อผ้าอาจารย์
เออเมนอีหลีว่ะ
ว่าอีกภายใน2 ปีนี้แต่มันก็สิได้หมันได้แต่งอีกเด้อ แล้วมันสิได้หมันได้แต่งอีก
ยังให้อาจารย์เหลือเบิ่งให้อีกว่านี่
นี่อาจารย์เหลือเบิ่งให้บ่
มันก็เลยเชื่อเหรอว่ามันสิได้หมัน
อ๋อเดี๋ยว พระอาจารย์บอกว่าอีกภายใน2 ปีจะได้มัน
จะได้หมัน จะได้หมัน
ใช่ไหม ใช่ไหมนุ่น แล้วพระอาจารย์ไม่ได้บอกไว้ว่าอีกกี่ปีจะได้เลิกอีกหรือว่าอีกกี่เดือน
อย่าไปเว้าเรื่องเลิกเขาเอาเรื่องห่อกับเขากันหมันดีกว่า จะได้ไปห่ออีกว่า
บ่เอาอันกับเขาวแนวเดิมแล้วเด้อเบื่อแล้ว อันป้าหนึ่งนะแม่บ่เอา
มดท้ายคลิปอีหลีบ่นี่
อย่าร้องไห้วะแค่นั้นเอง แต่พี่ว่าไม่
เอาตกลงยังไง เอาตกลงจะยังไงเอา
อะไรตกลงจะยังไง
เอาจะครบหรือไม่ครบหรือจะยังไงให้หมอดูดูเรียบร้อย
หมอเดา
รับตารับตาเบิ่งเบิ่งสิได้
ได้เลิกยัง
ได้แล้วเลิกอ่ะเลิกแน่นอน
สบายจังไหน
เลิกแน่นอน
ได้เลิก
ได้เลิกแน่นอน
มันบอกว่าได้เลิก
ได้แน่นอนเลิก
ได้นอนเลิก
เลิกไหน
เลิกยังสั่น
เลิกพา
เลิกทรง
เลิกส่งเสริม
เลิกส่งเสริม
ถ้าเอาคนก่อนหน้านั้นน่ะ อาจจะได้ดีอยู่
เฮ้ย
ก่อนหน้านี้ก่อน
ใครนะ
ก่อนหน้านี้อ่ะ
ใคร
ใครวะ
จะได้ดี
เขามีผู้สาวแล้วดิ
มือสร้างเขาวะ
บอกเขาลูกผู้สาวใน TikTok
มีแล้วเนาะเฮ็ดบาปเขา
นะ
อ๋อ คนก่อนหน้านี้อ๋อ
อ๋อ
ก่อนหน้าคนนี้ ก่อนหน้าคนนี้น่ะ
อันนี้ก็ว่าท่านสอดอยู่เนี่ย
กูพูดเลยล่ะวันนี้มึง
มึง
อืม
ว่ากูสิเซี่ยวเขาเลิกกันก่อนละ
เอา จมม่อนใส่มันแม่ปลาแป้งใส่มันเดี๋ยวนี้จมม่อนใส่มัน
โอ้ยมันก็เปิดโทรศัพท์เราตัวน้องไอ้มด
สงสารกูบ้างเป่ามาน่ะ มี
เขามีไมคโครกี่คัน
เขามีไมคโครกี่คัน คันเดียว
มีหกล้อกี่คัน
หกล้อกี่คัน
ฮะ
หกล้อคันเดียวเทรลเลอร์หนึ่งคัน
มีรถเกี่ยวไหม
โซ่เลยเกี่ยวให้
ขายรถเกี่ยวแล้ว
เหรอ
ขายรถเกี่ยวเขาจะมาขับรถเกี่ยวนู่นไง
ใช่
คนที่ขับไมคโครกับมีหกล้อนี่ระวังให้ดีเด้อ มาดูตัวอย่างบ้านพี่ก็ได้
ไป
อ๋อ
มีรถเกี่ยว
อ๋อตัวอย่างบ้านพี่
แล้ว
ฮะ
อหย่าง
รู้รู้เคยเจอมาแล้ว
อืม
มันหลวงนะ
มันหลวง
จริง ๆ มันหลวงมากเลยนะ
ใครลวงแล้วลวงไปว่าอะไรแล้ว
คนมีเงินมีทุกอย่างอะไม่จือเหรอไม่หลาบเหรอ คนมีแค่
อันนี้บ่ได้เยาะผิดกันได้บ่ เยาะผิดกันเนี่ยนี่ แค่เตือนไว้
มีสติหน่อย
บ่จื่อดอก
บ่จื่อดอก
คันถืกถิ่มอีกก็ ไอ้โดม หนูถืกถิ่มอีก
ตายแล้วสู
ตาดมบอกกูบ่ไปแล้วเด้อ กูอยากเวียก
เดี๋ยวเวลาพอถอนมงถอนหมั้นก็ตามตาดมไปถอนหมั้นอีก
เดี๋ยวรอบสมน้ำหน้า
ยากเรียนกับตาดมเลย
หมั้นเราก็ไปเนาะ
ยาม
ถอนเราก็ไปอีก
ผิดแต่ตาดมนี่แหละ ยามถืกก็ถืกแต่คนอื่น
เอ้ย ตอนหมั้น
มันคบกันเขาบ่เคยมีหูเรื่องนำไผเลย
มันยามมีแฮงไม่เอิ้นเราเลย
เบิ่ง เบิ่ง
กันม่วนอยู่กันสองคน ยามผิดกัน หมู่กูนี่ถืกด่า
เออ คุณอยู่บ่
ตอแหล
อุ้ย หักเอง บ่ได้มาถึงใจเลย
เกี่ยวไหม เออว่ะ เนาะ ตอนหมั้นนี่ เออ มันก็ดีกันสองคนเนาะ แต่พอเวลามันเลิกกันทำไมผิดกันวะ
เลิกกันทำไมผิดกัน
เออ ไม่ใช่ ผิดเขาผิดเรา ว่าใหญ่คอใหญ่ตรอยเวิงนี่เนาะ
แปลด้วย แปลด้วย
เขมรพูดไทยย่อม
เออ ผลาด เขมรพูดไทยย่อมผลาด
สัปเหร่อแปล
ใช่ ก็เวลาตอนหมั้น เออ ดีอย่างงู้นดีอย่างงี้ เออ คู่นี้เหมาะสมกันนี่ แต่พอเวลาเลิกกัน เออ เพราะพวกมึงนี่แหละ เพราะพวกมึงนี่แหละ มึงนี่แหละ ยุให้เลิกกัน ผิดกูแหละ เอา
เอ๊ะ ใครนะ
ฮะ
หมายถึงใครนะ
ไม่รู้ ไม่รู้
เดี๋ยวตาดมอยู่เฉยๆ ตาดมยังโดนเขาด่าในช่องมีดล้อเหล็ก เพราะคอมเมนต์ด่า
เอ้า ทำไมกล้องมันเป็นแบบนี้อะ
เอาโดนเลยนี่
เอ้า ก็ตาดมโดนเขาคอมเมนต์ด่าในช่อง
อย่าไปเปิดแฟลช
อ๋อ โดนเขาด่าใช่ไหม
มันต้องกดอันนี้สอง ต้องไปนั่งถ่ายอยู่
ไม่เป็นไร
ถ้ากดตรงนี้สองมันจะ
ไม่เป็นไร
แต่ต้องไปนั่งอยู่ไกล
อ๋อ เออ ได้อยู่ เออ แล้วก็ไม่บอกตั้งนาน
แล้วก็หมอดูกับคนใหม่นี่นะ เป็นจังได๋ เป็นแนวเก่าบ่นี้
ข้อยบ่เกี่ยวเด้อ ข้อยบ่ได้เว้าอีหยังเด้อ ข้อยบ่เกี่ยว ตัดคลิปออกนำเด้อ
บ่ตัด ใส่ไปโลด
เออ ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย
ไม่ แต่หนูพูดตามความเป็นจริง
เออ
ที่มันด่าจริง
เออ
ก็บ่ได้ว่าหยัง ก็บ่ได้ว่าอีหยัง
ก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็เราก็ผิดอยู่แล้ว เออ
บ่ อันนี้เขาเว้าฮอดถึงคนใหม่ได้ดี บ่ได้ย้อนอดีตไป
บ่ เออ มันคือกัน ใครก็ได้ ใครก็ได้
อืม
เอามันถึงหางเหล็กหมดทุกคนนี่แหละ
ก็ไม่เป็นไร เราก็ผิดอยู่แล้ว
ผิดอะไร
เราผิดตลอด เราให้
เออ
เออ
ขนาดวันไปถอนหมั้นกันพี่ยังผิดเลย พี่ยังจะโดนฟ้องเลย
เออ
อะไรมากมาย
โดนฟ้องเนี่ย
ฟ้องเอาหยังนะ
หืม
ฟ้องเอารถเกี่ยวบ่
ฟ้องเอารถเกี่ยว
ให้เขาไหมล่ะ
ปี
ใครจะขับรถเกี่ยวแทนล่ะ
เออใครจะขับรถเกี่ยวที่นี่
สัปเหร่อ
ไม่รู้พ่อก็เครียดใครจะขับรถเกี่ยว10 ล้ออยู่บ้านใครจะทำ
แล้วเองร้องไห้ทำไมล่ะ
ลูกเขยเอาลูกเขยมาวะลูกเขย
พรุ่งนี้ไปบริจาคเลือดเลยเองอ่ะ
เขาสิเอาตัว
เออหนูไม่ไปก็ได้พรุ่งนี้หนูไปบริจาคเลือดก็ได้
อุ้ยจ้อยไปนะเขาสิเอาอยู่บ่เลือด
เออ
เลี้ยงมาชน
10 ล้อใครจะทำให้ล่ะทีนี้
เออ
ไม่รู้อ่ะมี
ไม่ช่างนกบอกว่าทำได้อยู่
แกก็ทำมือเดียวก็
มันก็ทำมือเดียวเชื่อมเหล็กคือ
จับ
แกหักข้างซ้ายแกไม่ได้แขนหักขวา
อะไรยาก
แต่เหล็กงานเหล็กให้ตานายไง แต่งานเหล็กตานายเชื่อมได้
เก็บเอามาเกะออกแบบเนาะ
เออแกเป็นคนออกแบบว่าต้องเชื่อมตรงนี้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 นะ
เขาบอกให้เฮ็ดดอกเจ็บหนังคลั่มมันเหมือนซ้ำเติมเขาบอกเฮ็ดเขมิ้นเขาไม่ถือบ่
คือทำไมทุกวันนี้
เอาแต่ดมขาเจ็บขายังไปเกี่ยวข้าวเลย
นั่น
เราให้ท
เออขนาดตะดมขาปียังเกี่ยวข้าวอะไรขาข้างนึง
เออ
เกี่ยวกันแล้ว
อืม
ตะดม
เขาเห็นยางได้เนาะอันนี้ยางได้เนาะ
รถติดก็ยังจะไปช่วยเนาะ
นี่
ล้างเพก็ไปล้างอยู่ทุ่งนาเนาะ
แกก็ยังไป
ไปกระเป๋าไปล้างเพเนาะ
ำหมออยู่ที่งานแล้ว
มีหมอถึงทุ่งนาด้วยตอนนั้นเลยรถพยาบาลกู้ภัย
น้ำไปล้างก็ได้อยู่บน
ไม่ได้ล้างเด็กแขนหักก็ได้ล้างแขน
ล่าง
ไม่ได้ล้าง
แพ้ผ่า
ตัด
มันหักข้างในมันจะไปล้างยังไงล่ะ
แพ้ผ่า
ไม่เขาใส่อันใส่เสือก
ใช้เพื่อผ่าตัดดิ
ใช้เฟือก
ไม่ได้ล้างแขนหักใช้ล้างได้ล้างแขน
ขับรถเกี่ยวก็ขับไม่ได้แล้วมือหักเนาะถ้าขาหักมันยังขับได้นี่เราจะดม
แล้วอย่าให้รถติดลมพ่อเด้อ
เอาตะดม ตะดมขาหักแกยังขับได้ได้สี่ขาได้แกปีน
สี่ขา
สาม
สี่
มีขาแล้วไม่กันเท่า
เออสามขาเลยสี่ขาเลยเหรอ
สามยางมาได้
เออสามยางไม่ได้เลย
เคยยางสามแล้วยางมาได้
ยางสามเลย
ยางสี่
โอ้ก็สงสารแกตอนรถเกี่ยวติดเนาะแกก็ปาขาดูเลยขี่คอใครบ้างขี่คอใครบ้างไป
สัปเหร่อ
ไอเรากำลังจะถ่ายคลิปไอเรากำลังจะถ่ายคลิปอ่ะ
มีวิธีแปลงวะฮะมือไหนวะ
หักแขนใส่ดิสมบูรณ์มันขึ้นใส่ว่ามัน
ขึ้นขวาบ่ต้นขวาบ่
เดินขวา
เดินขวา
โยกซ้าย
ขวาทางบ่อนะ